มาดูโจทย์ปัญหาในข้อที่สี่นะครับ อ่านโจทย์กันก่อนเลยครับ ร้านค้าติดราคารองเท้าคู่หนึ่งนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ แล้วลดราคานะครับ นี่คือราคาลดนะ แปดเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับ แปดส่วนร้อยนะครับ ถ้านบซื้อรองเท้าคู่นี้ นบต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ฉะนั้นคำนวณที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ออกมาแล้วต้องเอาไปลบนะครับ ถึงจะรู้จำนวนมาแสดงวิธีทำกันเลยครับ วิธีทำครับ เราใส่ข้อมูลเข้าไปตามที่โจทย์ให้มานะครับ มีส่วนลดอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ และราคาที่ติดเอาไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ดังนั้นส่วนลดนะครับ ในบรรทัดที่สามของเรานะครับ ส่วนลดตรงนี้ อันนี้เราใส่เข้าไปแล้วนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดพันห้าร้อย อ่า ไม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ งั้นส่วนลดก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดส่วนร้อย ถูกต้องไหม ทำย้ำๆนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ของคือคูณ ของราคาของมันก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอามาตั้งและคูณกันจะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะต้องเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไปตั้งนะครับ เพราะว่าเราต้องหาส่วนลดนะว่าขายลดแล้วขายได้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้องตั้งแล้วลบกันอีกรอบหนึ่งครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบ บาท ฉะนั้นข้อนี้ตอบครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ บาทครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า โต๊ะรับแขกชุดหนึ่งราคา นี่คือราคาโต๊ะรับแขกนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ร้านค้าประกาศลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยละ สามสิบ นะครับ คำถาม ร้านจะต้องขายเท่าไหร่ อันนี้คือส่วนลดนะ ฉะนั้นเราจะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหาส่วนลดจากเท่านี้ เมื่อได้มาแล้วจะรู้ราคาขายก็คือเอาตัว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตั้งลบด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราคำนวณได้นะครับ วิธีทำเลยครับ เริ่มต้นด้วยการบอกข้อมูลครับ อะไรบ้างนะ ข้อมูลของส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ข้อมูล สามสิบเปอร์เซ็นต์ และข้อมูลของราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ เราจะได้ตามนี้นะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ แสดงวิธีทำต้องเอาข้อมูลลงมาให้ครบนะครับ เราก็บอกส่วนลดร้อยละสามสิบ เห็นไหม เอาตามนั้นนะ เขียนเปอร์เซ็นต์บอกเปอร์เซ็นต์ เขียนร้อยละบอกร้อยละนะครับ แล้วร้านค้าก็ติดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย โอเคนะ ถูกต้องตรงตามโจทย์นะครับ ถูกต้องตรงตามโจทย์ แล้วเราก็คำนวณหาราคาที่เป็นส่วนลดครับ ร้อยละสามสิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบ ส่วนด้วยร้อย ของนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เมื่อคำนวณแล้ว สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองครับ นี่คือราคาลด ดังนั้นราคาขายจริงก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลบด้วย สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อยสามสิบ บาทครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทครับ มาที่ข้อที่หกครับ ข้อที่หกนะครับ ร้านค้าติดราคาขายจักรยาน นี่คือราคาขายที่ติดเอาไว้ครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ลดให้ผู้ซื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย ลดให้ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ผู้ที่ซื้อจักรยานคันนี้ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ มาวิธีทำเลยครับ เอาข้อมูลมาใส่ ข้อมูลอะไรบ้างครับที่เรามี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือราคาที่ลดให้นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสิ่งที่ต้องใส่เข้าไปในวิธีทำนะครับ แล้วก็ราคานะครับที่ติดเอาไว้ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ จากนั้นเราจะมาคำนวณหาส่วนลดกันนะครับ เมื่อเราเอาข้อมูลมาใส่แล้วนะครับ ให้ถูกต้องนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคานะครับ เรามาคำนวณหาส่วนลดครับ ใช้ข้อมูลที่เราได้มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ของคือคูณ ราคาคือ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท คำนวณออกมาแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งพันหกร้ อยยี่สิบ บาทครับ ดังนั้นผู้ซื้อก็ต้องจ่ายเงินเท่ากับเท่าไหร่ครับ ราคาที่ติดเอาไว้มาก่อนเลยครับ แล้วก็เอามาลบกับที่เราหาส่วนลดออกมาได้ เท่ากับกี่บาท สี่พันแปดร้อยหกสิบ บาทนั่นเองครับ อย่าลืมตอบคำถามครับ ตอบด้วยครับว่าเราจะต้อง ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินเท่ากับ สี่พันแปดร้อยหกสิบ บาทนั่นเองครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับสำหรับข้อที่ เอ้ย โทษทีครับ หน้าที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ หก ครับ